ตัวข้าคือศาสตราจารย์สองหำหรือดับเบิลดอนั่นเอง <laughs> เอ้ยเริ่มเกมมาเราก็ต้องเดินไปเลนกลางสินะเพราะเราเป็น mage ขับไปดีกว่าละ <laughs> ข้าจะแก่แต่ข้าก็ยังเก่า เอ้ยไอ้แวนเจ้าตามข้ามาทำไมเนี่ย
เออให้คอยไปนำในเด้อคอยสิไปแย่งคีบกลางเจ้าพ่อใหญ่อิกนิสเอ้ยให้คอยไปนำแน่
ห่วยคนบ้านเดียวกันตัวนี้คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ว่ามึงนั่นสิมาลาดขีบกลางกูเอ้ยเอ้ยถอยไปซะไอ้แวน นี่แน่เอ้ยเจ้าถอยไปสิว่าจะไปแย่งคีบกูทำไมเนี่ย
โอ้ยปันให้ข่อยได้จักตัวสองตัวเฮ้ยขี่ทีไรข่อยสิลงไปเอาลางดอก
เฮ้ยมึงอย่าหวังถอบอกแว่นกูก็สิไปเอาขีบกลางก่อนมึงคือกันแหละบักห้ามเอ้ยเอ้ยสมหนามึงมึงแลนติดคือละมึงกันเฮ้ยระวังเด้อระวังเด้ออดุอินเอ้ยอดุอินยกสวยแต่กูบ่สนกูสิเอาขีบเว้ยขีบเป็นของกูขีบเป็นของกู เออ เฮ้ยเฮ้ยเอานี้ไปกินเอาเลยอดุอินยกมันอดุอินเออเออนี่เอา skill กูไปกินตาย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 ซะพวกมึงนี่แกก็ยังเก๋าเออตายไปซะมึงอีจินตลา บักลาห้ำหน่อยนำมาเดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาไปขามันเองนี่อีเตียอีเตียมาตื่นนี่อีเหียนมึงเอาไปกินเออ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 อี
ข่อยขอโทษข่อยขอโทษอย่าเฮ็ดข่อยพ่อใหญ่อีกนิดอย่าอ้า
อีลูกเมียมึงกูยอมนี่ตายซะมึงอีลูกเมียเอออีมึงบ่ถอยบ่อีเหียนมึง
ว่าไผเหียนมึงบักเฒ่าอุ้ยบักเฒ่าเอ้ยเออเอออ้า
อีเหียนตายซะมึงอีเหียนนี่แน่เออเออตายซะมึงถอยเฮาถอยถอยถอย
เอ้ยพ่อใหญ่อิกนิสข่อยว่าข่อยสิมาลาดเจ้าอยู่เอ้ยลาดคนบ่ได้กูลาดคีบดีกว่า
เฮ้ยไอ้แวนนี่แกจะลาฉันเล่นเนี่ยเห็นว่าเป็นคนบาทเดียวกันก็ทำกันแบบนี้เลยเฮ้ยอีอ้อยกูขอคลิปกลางก็แล้วกันโอ้ยคลิปฟ้าอันนี้ เฮ้ยถอยดีกว่าพวกเรา เฮ้ยรวมตัวรวมตัว เฮ้ยเอานี่ไปกินอาสืบอันตีไปแดกเออเออเออเจอเอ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 ้ยสตันดีแมงแท้เฮ้ยเอานี่ไปกินอันตีตู้เฮ้ยบ่ได้ซ้ำ เฮ้ยระวังเด้อสู้ระวังเด้ออันนี้ไปกินเออ skill สองเอ้ยบ่ถึกอันนี้แน่ skill หนึ่งเออเออเออจะเอ้ยถอยถอยเฮาถอยเฮ้ยมันอยู่พุ่มมันอยู่พุ่มเออสู้ซอยแน่อีอีเหียน
ตีมันสูตีมันกูสิลาด
อีจะตาลุ่มกูอันนี้ไปกินอันตีอันตีเออกดมาถึกอันตีอันตีเอ้ย
กูสิบ่ให้บักอีนิดขานี่แน่เอาไปเอาไป
เฮ้ยอีเหียนขาอีเหียนสู้เอ้ยอดุอินอดุอินถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยระวังระวังระวังอันแว่นเอ้ยเพราะไงว่าโตนั่นไปเล่นเจ้าของถอไป เอ้ยเล่นลางมวยไผดันเลยได้แว่น เออให้มันได้จะสีแม่แว่นเออเออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปเทิงเฮาขึ้นไปเทิงเฮ้ยเฮ้ยอาดูอินนี่มันผู้สาว
อย่ามาใกล้ฉันนะ
ลุ่มผู้สาวเลยเฮาเอออย่าลุ่มลุ่มมันลุ่มมัน อาดูอินเอ้ยตัวเขี้ยกลางเด้อเดี๋ยวเฮาเขี้ยเทิงให้เออเอ้ยโอ้ยเอออันนี้นะอาชืบนี่ เฮ้ยระวังระวังอาดูอินระวังเด้อเดี๋ยวเฮาเขี้ยเทิงก่อนเดี๋ยวเฮาสิลงไปหาโต นี่นะเอ้ยฝ่าวตายแม่สู้คีบนี่อ้วจอเอ้ยเฮากำลังไปเลยอย่าฝ่าวตายเด้อฝ่าวแลนฝ่าวแลนบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเอ้ยมาแล้วอันนี้ไปกิน skill สองแล้วตูมตาย <laughs> อ้อยเนี่ยหวานจริงๆ <laughs>
เจ้าว่าดูยินพูดด้วยนะนี่ตะแกเนี่ยโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย
อาดูอินนี่เจ้าว่าข้าเป็นโรคจิตอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
เฮ้ยพวกเขาน่ะเฝ้าตีป้อมดีกว่า
ตีทำไมป้อมเฮ้ยตีตูดีกว่า เฮ้ยมีสาวๆอยู่ด้วยนี่แน่ขอขอขอ burn หน่อยนี่แน่จง burn ไปซะ burn ที่แปลว่าเผาใหม่นะนะ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามายังไงแล้วผู้สาวเอ้ยผู้สาวมาอีกแล้วนี่แน่นี่แน่ขอ burn หน่อยขอ burn หน่อยอะจุบนี่ เป็นยังไงล่ะจ๊ะโดน burn เลยละสิอันนี้แน่จงเผาใหม่ไปซะจง burn ผู้สาวเสร็จข้าทั้งหมดเลยไม่ใช่สิแบ่งกับอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบเออถอยก่อนถอยก่อนเนาะ
ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยคุณปู่อิงนิสช่วยข้าด้วย
เฮ้ยอาดูอินมึงพูดอะไรวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันจะช่วยนายเองลุมมาเลยนี่แน่ตูมมาเป็นกุ๊กกุครันไปเสือเออเอ้ยระวังถอยก่อนเลี้ยวมาเออเอ้ยเลี้ยวมาตายแล้วเฮ้ยแว่นแว่นถอยก่อนแว่นแว่นบักแว่นถอยก่อนบักแว่นเออเออบักแว่นเอ้ยเออเออนี่ตายซะมึงเอ้ยกลับกูอีจินตลายาอีจินตลา
คอยอยากถอยอยู่ก็ถอยบ่ได้เพราะยังอีกนิด จินตลาพ่อมึงอะ
ตกแว่ เออ แตงโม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 ลูกโตหวานหวานคนละคนแล้ว
ตอนนี้เทลกับไวโอสู้กันฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่โอ้โหจินตลาพ่ายแพ้ไปแต่ชี้นมโตเข้ามาผลักเทลเทลติดกระแพงแล้วก็เทลตายครับโอ้โหน่าเสียดาย
เอาละตอนนี้พบกับเราสามสหายเหมือนเดิมเอ้ยตีไปเลยเอ้ยผู้สาวมาสวยๆนี่แน่ skill สอง skill หนึ่งแล้วก็ ulti ตูมเฮ้ยเทลหลอดหรือเนี่ยโอ้ยใช่อิลูเมียหลอดเฮ้ยชี้นมโตมานี่แน่ชี้นมโตอีอ้อยพวกเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีใครตายเนี่ยเออเอ้ยข้าไม่ยอมหรอกเฮ้ยถอยดีกว่าถอยดีกว่าเดี๋ยวแพ้ เกียร์คลิปนี่นะเฮ้ยพวกมันไปไหนแล้วเนี่ยถึงเวลาที่ข้าต้องเอาจริงแล้วบังไข่ สันกะโนทาจิเอานี่ไปกินเผาทุกสรรพสิ่งให้เป็นเท่าฐานนี่นะเอาตูมตูมขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย <laughs> ข้ามันเฮ้ยไปไหนเหรออีอ้อยไปไหนดักมันไว้ดักมันไว้นี่แน่จิ้มมันเลยนี่แน่ skill หนึ่งไปตูมเฮ้ยมันรอดมันรอดเออ ไม่นะเลียวมาไม่
ทุกอย่างในโลกนี้มีเกิดต้องมีตาย
กูว่ามึงเลิกพูดเถอะกูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเออเออระวังนะเอลุอินเอลุอินถอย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 เออเออนี่แน่เออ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 ฉันเหนือฉันเหนือถอยก่อนเฮ้ยพนมแวนพนมแวนระวัง
เร็วๆเร็วๆเขาตีป้อมอยู่เร็วๆซอยคนเนี้ยอย่าอย่าอย่านี่วันซัดวันคิว
เออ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 นี่แน่อันนี้ไปกินเฮ้ยอันนี้ไปกินจนถูกเผาไปหมดไอ้เออชี้นมโตชี้นมโตตายซะมึงเรียบร้อย <laughs> พวกเราชนะแน่นอนพวกเราสามสหาย เฮ้ยดันป้อมเลยดันป้อม เฮ้ย ชนะแน่ชนะแน่นอน
แม่นแล้วแม่นแล้วพ่อใหญ่อิกนิส
ใช่แล้วความสามัคคีคือความสำเร็จ จนถึงตอนเนี้ยกูก็ฟังมึงไม่รู้เรื่องนะอาดูอินมึงพูดอะไรเนี่ยแต่ยังไงพวกเราก็ชนะแล้ว <laughs> Victory ข้าคือผู้ที่มีปัญญาที่สุดและข้าก็มีคำคมจากปรมาจารย์แห่งปัญญา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยคิดแต่เรื่องมิมี
แต่ในตอนที่พวกเราบวกกันก็นึกสงสัยว่าเรียวมะเขาพูดอะไรกันแน่แต่ถ้าให้เดาคงจะเป็นอย่างนี้
คุณปู่อิกนิสเนี่ยหล่อจริงๆหล่อจังเลยแถมเล่นเก่งด้วยอืมหล่อเสียจริงๆผมคนเนี้ยถึงกับต้องชมเลยคงต้องพูดอย่างนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs>